สวัสดีค่ะ มาพบกับ NSB OFFICE กันอีกแล้วนะคะ ในช่วง NSB Review วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเก้าอี้ผู้บริหารคลาสสิกสำหรับใครที่กำลังมองหาเก้าอี้ผู้บริหารคลาสสิกที่เป็นหนังแท้อยู่ วันนี้นะคะจะมาบอกถึงวิธีการเลือกซื้อแล้วก็กลไกต่างๆของเก้าอี้ผู้บริหารคลาสสิกว่าทำไมมันถึงดีกว่าเก้าอี้ผู้บริหารอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยคือรุ่นที่ขายดีมากๆ ชื่อรุ่น Hathaway นั่นเอง ก็ตัวนี้เป็นหนังแท้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ากลไกการปรับของเก้าอี้ตัวนี้มีอะไรบ้าง ก็เก้าอี้ตัวนี้นะคะจะมีอยู่กลไกหลักสามกลไกนั่นเองก็คือหนึ่งการปรับการเอนทั้งตัวนั่นเอง เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะคะ ที่อยู่ซ้ายมือตรงนี้อ่าเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะคะ ก็ให้เราดึงเวลาเราดึงออกก็หมายถึงว่ามันจะคลายการเอนทั้งตัวเราก็จะเอนได้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวจะหันให้ดูนะคะ นี่เราก็จะเอนได้แบบนี้ แล้วก็พอดันเข้า ก็จะเป็นการล็อกการเอนทั้งตัว มันก็จะไม่สามารถเอนได้นั่นเองแบบนี้ ต่อไปเป็นการปรับสูงต่ำเก้าอี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือตรงนี้เลย ก็จะเป็นก้านเหมือนการปรับสูงต่ำเก้าอี้ทั่วไปนั่นเอง ต่อไปจะเป็นกลไกที่สามนะคะ จะเป็นสลักพิเศษที่จะมีเฉพาะเก้าอี้ที่เป็นผู้บริหารคลาสสิก ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลย ก็จะเป็นการล็อกการเอนเฉพาะแผ่นหลัง เดี๋ยวจะลองเอนให้ดูนะคะ ถ้าเราจะเอนหลังเนี่ย เราก็แค่ดึงสลักมันออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เอนอ่ะเสร็จแล้วพอเราได้องศาปุ๊บเราก็ปล่อยนะคะ มันก็จะล็อกการเอนไว้ในองศาที่เราต้องการแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าเราจะปล่อย ก็แค่ดึงมันออกมาเหมือนเดิม มันก็จะกลับเข้ามาที่เดิมแบบนี้ หรือจะสามารถหรือจะใช้ร่วมกับการโยกทั้งตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะ ก็แค่ปรับมันเอนแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปปลดล็อกตัวโยกได้ทั้งตัว มันก็จะเอนได้แบบนี้เลยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากการทำงานนะคะ สบายมากๆ แล้วก็นุ่มมาก ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตัวเนี้ยเวลาที่ตัวของหนูนั่งอ่ะ มันจะดูแบบขาลอย เวลาเราเลือกโชคเนี่ยแนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่สูงไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรอ่ะ ให้เลือกโชคประมาณห้านิ้ว แล้วก็มันจะได้นั่งพอดีมันก็จะไม่ลอยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไป แนะนำให้เลือกโชคหกนิ้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำในการเลือกซื้อเก้าอี้นะคะ เวลาเราซื้อไปจะได้นั่งแบบ ดูพอดีกับตัวอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนดีไซน์ของเก้าอี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นขาไม้นะคะ เคลือบยูรีเทน จะเป็นกันปลวกกันน้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็ ลูกล้อก็จะเป็นพลาสติก นะคะ เป็นพลาสติกถัดขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแขนไม้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไม้นะคะ เคลือบยูรีเทนเหมือนกัน มันจะเป็นแบบเงาเงาสวยงามดูคลาสติก สีไม้เข้มๆ พอถัดมาก็จะเป็นตัวหนัง ตัวนี้จะเป็นหนังแท้นะคะ ข้อดีของหนังแท้คืออะไร ก็คือตัวหนังแท้อะ มันจะใช้งานได้ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน แล้วก็ จุดพิเศษของมันก็คือต่อเวลาเราใช้งานไปนานๆอ่ะ มันจะแบบหนังมันจะยิ่งสวยค่ะ มันจะมีเสน่ห์ในตัวมัน วิธีการเลือกเอ่อหนังแท้นะคะ วิธีการดู เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าหนังแท้กับหนังเทียมจะเป็นยังไง แตกต่างกันตรงไหน ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหนังแท้เวลาจิ้มลงไปมันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาซูมลงไปเลย วิธีการดูหนังแท้นะคะ เราก็เอานิ้วจิ้มลงไปแบบนี้ ถ้าเป็นหนังแท้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเส้นๆแบบเนี้ยที่เราเห็น นะคะ อันนี้คือกดแบบแรงๆเลยนะ มันก็จะแบบขึ้นเป็นเส้นๆอย่างที่เราเห็นเลย คือมันจะไม่บุ๋มมากอะต่อไปหนังเทียมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นหนัง พี ยู นะคะ เนี่ย เวลาเรากดลงไปมันก็จะแบบบุ๋มลงไปแบบเนี้ย เหมือนกดผ้าค่ะ เหมือนโซฟาที่บ้านนะคะ ตัวนี้หนัง พี ยู ก็คือจะดูออกเลย เพราะว่ามันจะเป็นลายเหมือนแบบหนังน้อยหน่า ต่อไปจะเป็นหนังเทียมนะคะ หนังเทียมกับหนัง พี ยู ผิวมันก็จะใกล้ๆเคียงกันนะ เวลากดลงไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือมันก็จะไม่ได้เป็นเส้นๆเหมือนหนังแท้นะคะ โอเค แต่มันก็อาจจะให้ความรู้สึกเหมือนหนังแท้นะคะ คุณสมบัติมันก็จะแตกต่างกันอยู่ เพราะว่าหนังแท้อะ ข้อดีของมันนอกจากมันจะดูมีเสน่ห์สวยงามเวลาใช้งานไปนานๆแล้วอะมันยังเหมาะสมกับอุณหภูมิที่บ้านเรา แล้วก็อีกข้อดีของมันก็คือสัมผัสของหนังแท้มันจะนุ่ม มันจะนุ่มนวล แล้วก็เวลานั่งมันจะไม่ร้อนไม่อับ ข้อควรระวังก็คือ หนังแท้ต้องพยายามให้มันห่างจากของมีคมนะคะ พวกมีดคัตเตอร์กรรไกรอะไรแบบนี้คือระวังเลย ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจเก้าอี้ผู้บริหารคลาสสิก หนังแท้หรือหนังเทียมแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาที่ contact ด้านล่างได้ แล้วก็ถ้าท่านไหนต้องการอยากจะลองนั่งก่อนสามารถมาที่โชว์รูมที่ร้านเราได้นะคะ เพราะว่าเรามีเก้าอี้ให้ลองนั่งแทบจะทุกรุ่นเลย มีทั้งหนังเทียมหนังแท้หนัง พี ยู เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะ location ไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะ ซื้อสินค้า clearance หรือสินค้าลดล้างสต็อกนะคะ สามารถไปที่ Facebook NSB Office รวมเฟอร์นิเจอร์สำนักงานทันสมัยครบวงจรนะคะ สามารถไปดูได้ในอัลบั้ม ก็จะมีสินค้า clearance อยู่ในนั้นเลย ก็สามารถสั่งซื้อได้ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ก็สามารถไปดูคลิปไลฟ์สดสินค้า clearance ย้อนหลังได้นะคะ